โลกไม่หยุดนิ่ง เราจึงต้องเรียนรู้ เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะคะ ขอต้อนรับสู่ GirlOne Podcast ค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ GirlOne Podcast เผอิญได้อ่านบทความของโรงพยาบาลรามานะคะ ในหัวข้อวิธีการนอนหลับที่ดีขึ้นค่ะ เรามาเรียนรู้วิธีการนอนด้วยกันนะคะ การนอนหลับเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตของเรานะคะ เพราะ1ใน3ของชีวิตในเวลาของเราคือเรื่องของการนอนค่ะ ปัญหาการนอนไม่หลับเป็นเรื่องที่เราพบได้บ่อยมากเลยนะคะ พบถึงความชุกถึง 30% ของประชากรทั่วไปเลยค่ะ ในผู้ที่มีปัญหาการนอนไม่หลับ การหาสาเหตุที่ทำให้นอนไม่หลับเป็นสิ่งสำคัญนะคะ เป็นการรักษาที่ต้นเหตุ นอกจากนี้แล้วเรายังพบว่าการปรับพฤติกรรมบางอย่างทำให้การนอนหลับดีขึ้นนะคะ และที่สำคัญนะคะ ทำอย่างต่อเนื่องอย่างน้อย1เดือนขึ้นไปนะคะ การนอนจะกลับมานอนหลับได้อย่างเป็นธรรมชาติมากขึ้นค่ะ โดยไม่ต้องอาศัยยานอนหลับเข้ามาช่วยด้วยนะคะ ซึ่งวิธีเหล่านี้เป็นวิธีธรรมชาติ ช่วยปรับให้วงจร การหลับ การตื่น ทำงานเป็นปกติมากขึ้นด้วยนะคะ ปลอดภัยกว่าการใช้ยานอนหลับ และยั่งยืนกว่าด้วยนะคะ วิธีทำให้การนอนหลับดีขึ้น เราสามารถนำวิธีการเหล่านี้ไปแนะนำคนใกล้ตัวที่มีปัญหาการนอนไม่หลับได้ด้วยนะคะ เพียงแค่เราปรับพฤติกรรมใดที่อาจทำให้เรานอนไม่หลับ และเราก็ปรับพฤติกรรมนั้นตามที่บทความของเว็บไซต์โรงพยาบาลเขาแนะนำมานะคะ ส่วนพฤติกรรมใดที่ดีอยู่แล้วก็ให้คงไว้ค่ะ เรามาดูวิธีการทำให้การนอนหลับของเราดีขึ้นนะคะ มีทั้งหมด 15 วิธีด้วยกันนะคะ 1. การออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันค่ะ การออกกำลังกายเป็นประจำทุกวันจะช่วยให้การนอนหลับของเราดีขึ้นนะคะ มีผลงานวิจัยมากมายที่ยืนยันว่าการออกกำลังกายทุกวันอย่างน้อยครั้งละ 20-30 นาที หรืออย่างน้อย 3 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ สามารถช่วยให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นค่ะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะ เราก็ไม่ควรออกกำลังกายหลังอาหารเย็นหรือก่อนนอนค่ะ ควรออกกำลังกายให้ห่างจากช่วงเข้านอนอย่างน้อย 3 ชั่วโมงนะคะ เพราะการออกกำลังกายใกล้ช่วงที่จะเข้านอนมากเกินไป จะยิ่งทำให้ร่างกายของเราตื่นตัว คุณภาพการนอนก็จะไม่ดีด้วยนะคะ ข้อ 2 ค่ะ การงีบตอนกลางวันหรือตอนเย็น ควรอดทนรอให้ถึงเวลาเข้านอนเลยนะคะ เพราะการงีบจะทำให้ร่างกายรู้สึกว่าได้รับการพักผ่อนแล้ว กลางคืนจะยิ่งหลับยากมากขึ้นด้วยนะคะ 3. งดสูบบุหรี่ งดเครื่องดื่มที่มีคาเฟอีน เช่น ชา กาแฟ น้ำอัดลม โกโก้ และแอลกอฮอล์ทุกชนิดด้วยนะคะ นิโคตินและคาเฟอีน มีผลโดยตรงต่อการนอนไม่หลับนะคะ ส่วนแอลกอฮอล์ก็มีผลทำให้ระบบการนอนของเราแย่ลง เช่นทำให้กรนและมีอาการหยุดหายใจขณะนอนหลับได้ค่ะ 4. การทานอาหาร อย่าทานอาหารเย็นหรืออาหารมื้อหนักก่อนเข้านอนเด็ดขาดนะคะ ควรเว้นระยะห่าง ระยะเวลาทานอาหารเย็นกับเวลาก่อนเข้านอนอย่างน้อย 2 ชั่วโมงค่ะ เพราะการรับประทานอาหารที่ใกล้เวลานอนมากเกินไปจะทำให้ร่างกายต้องทำงานหนักเพื่อย่อยอาหารค่ะ ส่งผลให้เกิดการนอนที่ไม่มีคุณภาพ จนนำไปสู่การนอนไม่หลับได้นะคะ หากมีอาการหิวจริงๆก่อนเข้านอน แนะนำว่าควรอาหารเบาๆ เช่นนมอุ่นๆค่ะ 5. ไม่ควรทำกิจกรรมที่ทำให้จิตใจได้รับการกระตุ้นก่อนนอนนะคะ เช่น การดูหนังตื่นเต้น การดูกีฬาที่มันตื่นเต้นผาดโผน หรือการคิดเรื่องเครียดๆด้วยนะคะ อ่านหนังสือที่ตื่นเต้น ถกปัญหาหรือคุยกับเรื่องเครียดๆก่อนนอน หากมีสิ่งต้องทำหรือคิดต่อให้ทำในวันรุ่งขึ้นเลยนะคะ อย่าหลับไปพร้อมกับปัญหาเด็ดขาด เพราะมันทำให้เราหลับไม่สนิท เพราะสิ่งเหล่านี้จะมากระตุ้นให้ร่างกายและจิตใจไม่ผ่อนคลายค่ะ 6. งดเล่นอุปกรณ์ไอที คอมพิวเตอร์ งดท่องโลกอินเทอร์เน็ต และงดใช้อุปกรณ์สื่อสาร เช่นมือถือ iPad ทั้งหมดเลยนะคะ ก่อนนอนค่ะ อย่างน้อย 30 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเลยนะคะ เพื่อปรับให้คลื่นสมองผ่อนคลายก่อนเข้านอน การเสพข้อมูลข่าวสารจากสิ่งเหล่านี้ทำให้คลื่นสมองไม่ผ่อนคลายนะคะ ทำให้นอนหลับได้ยากขึ้น และถ้าหลับไปคุณภาพการนอนก็จะไม่ดีนักนะคะ มีงานวิจัยในต่างประเทศ พบว่าควรงดอย่างน้อย 2-3 ชั่วโมง จะทำให้คุณภาพการนอนหลับดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ 7. พยายามจัดเวลาสำหรับการผ่อนคลายช่วงหนึ่งก่อนเข้านอนนะคะ เพราะการเข้านอนจะเกิดได้ง่ายขึ้น เมื่อร่างกายและจิตใจของเราผ่อนคลาย ดังนั้นนะคะ ก่อนเราจะเข้านอน เราควรจัดเวลาสำหรับผ่อนคลายร่างกายและจิตใจของเรา ให้รู้สึกสงบ ให้รู้สึกสบายๆ ก่อนเข้านอน สักอย่างน้อย 20 นาทีนะคะ 8. ปรับห้องนอนให้เหมาะสม มีอุณหภูมิที่พอดี มีเครื่องนอน เช่น หมอน และผ้าห่มที่สร้างความสบาย นอนในห้องที่ไม่มีเสียงดังรบกวนจนเกินไปนะคะ และไม่ควรนอนเปิดไฟหรือการเปิดทีวีเด็ดขาดค่ะ ข้อ 9 เตียงนอนมีไว้สำหรับนอนหรือกิจกรรมทางเพศเท่านั้นนะคะ หลายคนมักทำกิจกรรมอื่นๆบนเตียงนอนค่ะ โดยเฉพาะช่วง work from home นะคะ เช่น การนอนดูโทรทัศน์ การอ่านหนังสือ การกินอาหาร การนั่งโทรศัพท์ นั่งสมาธิ รู้ไหมสมองของคนเราจะจำความสัมพันธ์ระหว่างสถานที่กับกิจกรรม ดังนั้นถ้าเราฝึกสมองของเราให้จำว่าเตียง เตียง เตียง มีไว้สำหรับนอนเท่านั้นนะคะ เมื่ออยู่บนเตียงความรู้สึกง่วงนอนก็จะเกิดง่ายขึ้นเลยค่ะ 10. เมื่อเอนตัวลงนอนแล้ว ควรหยุดอุปนิสัยบางอย่างที่เกิดจากความเคยชินจนเป็นนิสัย ตัวอย่างเช่น การคิดเรื่อยเปื่อย การคิดถึงปัญหา เมื่อรู้ตัวว่าเริ่มคิดอีกแล้ว ให้ลองผ่อนคลายตัวเองนะคะ ทำใจให้สบายๆ แล้วบอกกับตัวเองว่า นี่คือเวลานอน นี่คือเวลานอน นี่คือเวลาพักผ่อน ปัญหาเหล่านี้ให้นำไปคิดต่อในวันรุ่งขึ้น เวลาทำงานเท่านั้นนะคะ ถ้ากลัวลืมให้จดไว้ในกระดาษก่อนก็ได้ค่ะ และอนุญาตให้ตัวเองได้พักผ่อน อนุญาตให้ตัวเองได้นอนหลับและอย่างเต็มที่ต่อไปค่ะ 11 ไม่ควรดื่มน้ำปริมาณมากๆหลังอาหารเย็นนะคะ และควรเข้าห้องน้ำปัสสาวะให้เรียบร้อยก่อนเข้านอนค่ะ เพราะการปวดปัสสาวะกลางดึกจะรบกวนการนอนของเราได้เลยนะคะ อย่ามองข้ามเรื่องเล็กน้อยๆเหล่านี้นะคะ 12 หากนอนเวลา 30 นาทีแล้วแต่ยังไม่หลับ อย่าฝืนนอนต่อบนเตียงนะคะ อย่าโกรธตัวเองที่นอนไม่หลับ ให้ลุกขึ้นเลยค่ะ ให้ลุกออกจากเตียงไปหากิจกรรมเบาๆทำ เช่น ฟังเพลงสบายๆ อาจจะเป็นเพลงบรรเลงคลอคอไปด้วยก็ได้นะคะ หรือทำกิจกรรมอื่นๆที่มันผ่อนคลายค่ะ รอจนเราง่วงนอนอีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยกลับไปนอนต่อนะคะ นี่เป็นการฝึกการเรียนรู้ของสมองเช่นกันค่ะ 13 อย่าดูนาฬิกาบ่อยๆค่ะ เพราะการนาฬิกาบ่อยๆจะเป็นการกดดันตัวของเราว่าทำไมถึงไม่หลับสักที ทำไมถึงไม่หลับสักที แล้วก็ทำให้เราไม่หลับจริงๆนะคะ ในที่สุด เป็นไปได้นะคะว่าเราไม่ควรจะมีนาฬิกาใกล้ๆสายตาในขณะนอนค่ะ 14 หากคู่นอนของเรามีอาการนอนกรนหรือนอนดิ้น อาจใช้ที่อุดหู ช่วยได้นะคะ แต่ถ้าไม่ไหวจริงๆ อุดหูแล้วก็ยังได้ยินเสียงรบกวน ก็อาจจำเป็นที่ต้องแยกเตียงนอนหรือห้องนอนชั่วคราวนะคะ ข้อ 15 การตื่นนอนค่ะ เราควรตื่นนอนให้ตรงเวลาทุกวันนะคะ ไม่ว่าเราจะนอนตอนไหน นอนนานแค่ไหนก็ตาม หรือนอนช้านอนเร็วแค่ไหนนะคะ เพราะการตื่นตรงเวลาจะช่วยให้วงจร การหลับ การตื่นเข้าที่ไม่เสียสมดุลค่ะ จะช่วยให้เรานอนในคืนต่อๆไปได้ดีขึ้นนะคะ นั่นก็คือ 15 ข้อที่ช่วยให้เราทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้น ลองกลับไปปรับใช้ดูนะคะ และข้อสำคัญแถมท้ายอีกนิดนึงนะคะ 2 ข้อสุดท้ายสำหรับเรื่องของเราที่น่าสนใจเกี่ยวกับการนอนนะคะ ข้อที่ 1 ควรทำต่อเนื่องอย่างสม่ำเสมอนะคะ จะเห็นผลได้ชัดเจนขึ้นเมื่อทำต่อเนื่องอย่างน้อย 1 เดือน และจะเห็นผลได้ยั่งยืนขึ้นเมื่อทำต่อเนื่องอย่างน้อย 6 เดือนค่ะ และข้อ 2 นะคะ อย่าคาดหวัง อย่าตั้งใจนอนหลับมากเกินไป ทำตัวของเราให้สบายๆ วันไหนทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ค่อยๆเริ่มทำใหม่ ความคาดหวังจะสร้างแรงกดดันให้กับตัวเรา ทำให้เกิดความเครียด ได้นะคะ การนอนหลับหรือการไม่หลับไม่สำคัญ เท่ากับว่าความผ่อนคลายของร่างกายและจิตใจของเรานะคะ แต่ถ้ายังทำต่อเนื่องแล้ว อาการก็ยังไม่ดีขึ้นในการนอนหลับนะคะ ก็คงต้องพบคุณหมอเพื่อหาสาเหตุปัญหาการนอนไม่ดีนะคะ ขอบคุณข้อมูลจากแพทย์หญิงทานตะวัน อวิรุธวรกุลค่ะ ขอบคุณที่รับฟัง GirlOne Podcast แล้วพบกันในโสดถัดไป สวัสดีค่ะ ติดตาม GirlOne Podcast ได้ที่ Facebook YouTube Anchor Podcast